เวลาเสียบปลั๊กนะครับ เปิดเครื่องตัวนี้นะครับ เขาจะทำการวอร์มเครื่องทั้งหมด หกร้อย วินะครับ แล้วตัวมอเตอร์ถึงจะทำงานนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มอันนี้อุณหภูมิที่เราตั้งค่านะครับ อันนี้จะเป็นอุณหภูมิปัจจุบันนะครับ ก็กดเพิ่มก็ใช้งานได้ปกตินะครับ กดลดก็ทำงานปกตินะครับ ตอนนี้เครื่องวอร์มเสร็จแล้วนะครับ ก็เปิดตัวมอเตอร์ทำงานได้เลยครับ นี่ครับ ก็มอเตอร์ก็ทำงานปกตินะครับ ส่วนด้านนี้อันนี้จะเป็นตัวเพิ่มความแรงในความในการกดนะครับ ถ้าหมุนไปทางขวาคือเพิ่มนะครับ ถ้าหมุนกลับทางซ้ายก็คือลดนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนตัวเครื่องรอบๆตัวเครื่องก็ไม่มีตำหนิระบุนะครับนี่นะครับ ตัวมอเตอร์ก็ทำงานปกตินะครับ จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ คู่มือการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องนะครับ มีถุงมือแปรงก็หกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ที่กรองนะครับ กับภาชนะใส่นะครับ แล้วก็มีตัวนี้หนึ่งอันนะครับ หนึ่งชิ้น ก็เช็คสินค้าเรียบร้อยนะครับ พร้อมจะส่งครับ